สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎทุกท่าน และสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะค่ะการทำนายดวงชะตานะคะ ก็จะเป็นการทำให้ท่านได้รับทราบถึงสิ่งที่ดีๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับท่านหรือปัญหาอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นล่วงหน้านะคะ ก็ขอถ้าเป็นสิ่งที่ดีๆนะคะ ก็ขอให้ท่านรับไว้เป็นพลังใจเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็หากมีปัญหาหรืออุปสรรค ก็ขอให้ท่านได้เตรียมตัววางแผนหรือหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ ขอเพียงแค่ท่านอย่าท้อแท้ค่ะ ขอให้มีกำลังใจ ขอให้มีพลังบวกคิดบวกนะคะ แล้วท่านจะสามารถเอาชนะอุปสรรคและปัญหาต่างๆไปได้อย่างแน่นอนนะคะ และในช่วงนี้ก็เป็นเดือนธันวาคม 65 แล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นเดือนสุดท้ายของปี 65 นะคะ ก็จะขออวยพรปีใหม่ ให้กับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ล่วงหน้าเลยนะคะ ขอให้ทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ ขอให้ร่ำรวย มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทองหลั่งไหลมาไม่ขาดสายนะคะค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการทำนายดวงชะตาของ ชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคม 65 นี้นะคะ ค่ะสำหรับท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ก็สามารถใช้วันที่เกิดแล้วก็เดือนเกิดของท่านดูได้นะคะ ชาวราศีกรกฎก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมนะคะค่ะเราจะมาดูกันนะคะว่าในเดือนธันวาคม 65 นี้ดวงชะตาของท่านในด้านต่างๆ ทั้งทางด้านการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพจะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็จะมีอะไรดีๆเข้ามาบ้างนะคะ มาเริ่มต้นที่ทางด้านการงานกันก่อนนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคม 65 นี้นะคะ จะถือว่าจะเป็นช่วงที่ชีวิตของท่านจะกลับมาสดชื่นสดใสปลอดโปร่งโล่งใจขึ้นนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เคยเผชิญมาในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ หรือการงานที่เคยติดขัดขัดล่าช้าไม่ได้ดั่งใจนะคะ ก็จะลดน้อยเบาบางลงนะคะ แล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะสามารถเคลียร์หรือจัดการกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้สำเร็จนะคะ หรืออาจจะจัดการกับงานของท่านที่ค้างมาได้ลงตัวได้สำเร็จในช่วงนี้นะคะ ท่านใดที่วาดหวังตั้งใจอยากจะทำอะไรอยู่นะคะก็จะสามารถทำได้สำเร็จอย่างที่ใจท่านหวังไว้ในช่วงนี้เลยนะคะแล้วก็จะเป็นช่วงที่ท่านจะรู้สึกมีความมั่นอกมั่นใจนะคะในสิ่งที่ท่านได้ลงมือทำนะคะแล้วก็ในเรื่องของการงานของท่านเนี่ยท่านก็จะรู้สึกดีจะรู้สึกทำอะไรทุกอย่างในด้านการงานของท่านเนี่ยด้วยความมั่นใจดีมากนะคะ การงานของท่านในช่วงนี้จะมีความมั่นคงนะคะท่านจะมีชื่อเสียงในด้านการงานท่านจะมีเครดิตดีในการทำงานนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะ ให้การสนับสนุนท่านทางด้านการงานนะคะ แล้วก็ท่านก็จะได้รับความไว้วางใจมอบหมายงานสำคัญสำคัญให้ท่านทำนะคะแล้วก็จะเป็นช่วงที่ท่านจะได้พัฒนาการทำงานหรือจะได้มีโอกาสได้เรียนรู้งานที่ท่านยังไม่เคยทำนะคะเพื่อ เพิ่มประสบการณ์ในการทำงานให้มากขึ้นนะคะแล้วก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดีด้วยนะคะแล้วก็ในช่วงนี้ท่านจะรู้สึกว่าตัวท่านเองจะมีพลังนะคะที่พร้อมจะลุยงานได้อย่างเต็มที่นะคะ สำหรับท่านที่ทำงานทางด้านออนไลน์หรืองานที่เกี่ยวกับต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนหรืออยู่แดนไกลนะคะก็มีเกณฑ์ที่ดีค่ะจะมีความสำเร็จดีเป็นอย่างมากนะคะและท่านใดที่อยากทำอาชีพเสริมนะคะก็สามารถทำได้ดีในช่วงนี้เลยนะคะ ส่วนท่านที่อยากเปลี่ยนงานหรืออยากย้ายงานก็มีเกณฑ์ดีนะคะที่จะได้สมปรารถนานะคะจะได้เปลี่ยนงานจะได้ย้ายงานนะคะท่านจะมีโอกาสได้เริ่มต้นหรือริเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะแล้วจะได้ผลสำเร็จดีนะคะ ส่วนท่านที่ทำงานทางด้านธุรกิจหรือการค้านะคะก็จะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะจะมีลูกค้าเข้ามาเยอะจะสร้างรายได้สร้างผลตอบแทนให้ท่านได้ดีเลยนะคะ สำหรับท่านที่ทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้นจะมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะจะประสบความสำเร็จในด้านการงานเป็นอย่างดีนะคะ ในช่วงนี้ถือว่าจะเป็นช่วงที่ท่านจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะโฟกัสกับการทำงานแล้วก็จะโฟกัสกับการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอาชีพนะคะเพื่อความมั่นคงในชีวิตของท่านนะคะ และก็จะเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะ ได้เห็นผลนะคะจากการที่ท่านได้ทุ่มเทกับการทำงานได้เหน็ดเหนื่อยกับการทำงานในช่วงที่ผ่านมานะคะ ในช่วงนี้ก็จะเป็นการผลิดอกออกผล ที่ท่านจะได้เห็นการผลของการทำงานของท่านนะคะว่าจะได้ผลตอบแทนที่ดีคุ้มค่ากับความเหนื่อยยากที่ท่านได้ทุ่มเทลงไปนะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนนี้ท่านก็จะสามารถ จัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างลงตัวนะคะ การงานของท่านจะมีความสำเร็จจะสมหวังนะคะ แต่ก็มีเรื่องให้ต้องระวังบ้างนะคะ เช่น อาจจะเกิด มีการทะเลาะเบาะแว้งกับบริวารลูกน้องได้นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ ก็ให้ท่านระมัดระวังนะคะ เรื่องของการใช้อารมณ์แล้วก็คำพูดไว้ด้วยนะคะ อย่าใช้คำพูดที่รุนแรงนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้หากท่านมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็ขอให้ท่านนิ่งๆไว้ก่อนนะคะ อดทนไว้นะคะ อย่าไปโต้แย้งโต้เถียงกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เพราะอาจจะส่งผลเสียต่อท่านได้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะรู้สึกเคืองแล้วก็ไม่พอใจท่านได้นะคะ นอกจากนี้ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการขัดแย้งในเรื่องของผลประโยชน์นะคะ ก็ให้ท่าน ตรวจเช็ค ในเรื่องของการงานหรือเอกสารสัญญาต่างๆให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของความผิดพลาดในงาน หรือเอกสารสัญญาต่างๆที่ทำนะคะ ให้ตรวจทานแล้วก็ตรวจเช็คให้ดีก่อนนะคะ ก่อนที่จะเซ็นเอกสารหรือก่อนที่จะส่งงานนะคะ เพื่อป้องกันการผิดพลาดนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูทางด้านของการเงินนะคะ การเงินในช่วงเดือนธันวาคม 65 นี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ เป็นช่วงที่ท่านจะสามารถหาเงินเข้ามาได้หลายทางนะคะ ในช่วงนี้จะเป็นเรื่องง่ายในการหาเงินของท่านนะคะ การเงินของท่านจะคล่องดีนะคะ จะหยิบจะจับอะไรในช่วงนี้จะเป็นเงินเป็นทองนะคะ ท่านที่ทำธุรกิจแล้วก็ค้าขาย ก็จะมีลูกค้าเข้ามาเยอะสร้างรายได้สร้างเงินให้กับท่านได้เยอะนะคะ ท่านที่ทำงานทางด้านออนไลน์ต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดน ในช่วงนี้ก็ถือว่าจะได้มีรายได้ที่ดีจะมีเงินเข้ามามากนะคะ และนอกจากนี้ท่านก็จะยังจะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็จากการงานที่ท่านทำนะคะ แล้วก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายไว้ด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีคนในบ้านนะคะ หรือมีบุตรหลานนะคะ ที่จะเจ็บป่วย อาจจะต้องใช้จ่ายเงินสำหรับการ ใช้ในการจ่ายค่ารักษาพยาบาลหรือดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงนะคะ ช่วงนี้ถ้า จะ เพิ่มหุ้นลงทุนอะไรก็ให้วางแผนไว้ให้ดีๆนะคะแล้วก็ ถ้าจะให้ใครยืมเงินในช่วงนี้ก็ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ให้หลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะคะแต่ถ้าจำเป็นจะต้องให้ก็ให้ดูเครดิตของคนที่มายืมให้ดีๆนะคะเพราะว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่จะ เป็นลักษณะที่ว่าให้ยืมไปแล้วอาจจะไม่ได้คืนนะคะ แต่ยังไงแล้วเนี่ยภาพรวมของการเงินของท่านเนี่ยยังถือว่าดีนะคะจะสามารถหาเงินได้ดีแล้วก็มีสภาพคล่องที่ดีนะคะท่านที่ เป็นหนี้อยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ปลดหนี้นะคะ สำหรับทางด้านความรักนะคะคนโสดในช่วงนี้จะมีคนอยากเข้ามาสานสัมพันธ์กับท่านนะคะจะเป็นคนที่มีบุคลิกดีมีฐานะดีนะคะแต่ว่าตัวท่านเองนั่นแหละค่ะที่อาจจะยังโฟกัสกับการงานหรือโฟกัสกับการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะจนลืมที่จะเปิดใจนะคะยังไงก็ขอให้ท่านลองพิจารณาดูนะคะเลือกคนที่ใช่เลือกคนที่ถูกใจนะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะในช่วงเดือนธันวาคมนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีค่ะท่านกับคู่ของท่านเนี่ย จะยังรักกันดีนะคะมีสายสัมพันธ์ที่ดีมีบรรยากาศความรักที่อบอุ่นกันอยู่นะคะดูแลสนับสนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกันดูแลเอาใจใส่กันดีอยู่นะคะ สำหรับทางด้านสุขภาพนะคะก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของโรคที่เกิดจากการทำงานหนักนะคะอาจจะมีอาการปวดศีรษะนะคะปวดคอหลังบ่าไหล่แล้วก็โรคของกรดไหลย้อนนะคะอันนี้ก็ฝากทุกท่านช่วย ดูแลสุขภาพของตัวท่านเองด้วยนะคะหาเวลาพักผ่อนให้มากๆนะคะหาเวลาไปทำกิจกรรมที่จะทำให้ท่านรู้สึกผ่อนคลายนะคะแล้วก็รับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะเพื่อรักษาสุขภาพที่ดีๆไว้นะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎทุกท่านแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงช่วงนี้แล้วก็ขอเป็นกำลังใจ ให้ทุกๆท่านนะคะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎทุกท่านขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะขอให้โชคดีมีความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนานะคะขอให้ร่ำรวยมีโชคมีลาภมีเงินมีทองหลั่งไหลมาไม่ขาดสายนะคะก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ